สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรูเดียสไฮเปอร์ Max ที่ ID 9 นะครับ อันนี้ทดสอบใน ID พื้นฐานนะครับ เกียร์ก็ถือว่าเป็นเกียร์พื้นฐานนะส่วนใหญ่ใครผ่าน9ปีครึ่งนะครับก็จะมีเกียร์ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบการใช้งานเบื้องต้นกันดูนะครับว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ๆ ID ใหม่ๆ หรือ ID ที่เล่นไม่นานมากได้รูเดียสมาการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทร้านซื้อขายดีเกม Line Ranger ร้านนี้ก่อนนะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆ ต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับผู้เล่นใหม่เยอะนะนะผู้เล่นใหม่ผมก็อยากให้สร้าง ID เล่นไปก่อนครับยกเว้นว่าอยากได้ตัวโคโดโบเก่าแสงมืดเก่า หรือแบบเป็น ID แกะกล่องเอามาเล่นได้เลยนะหรือเป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นแล้วแบบไม่มี ID นะไปหาซื้อได้เลยครับ ID สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยเลือกเลยครับโคโดโบที่ชอบแสงมืดที่ใช่เกียร์โดนแน่นอนครับก็เอาไปเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับจะขาย ID ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ID สวยสะอาดราคาร้อนแล้วก็ผูกลายนะครับสนใจซื้อขายนะไปที่เพจทาโร่เรนเจอร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับมีกิจกรรมดีๆอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มนะเป็นกลุ่มพูดคุยเกม Line Ranger นะครับของทาโร่เรนเจอร์นะก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะซื้อขายดีนะครับก็ไปตามลิงก์เพจทาโร่เรนเจอร์ครับเข้ากลุ่มนะพูดคุยเกม Ranger นะก็เข้าอีกลิงก์หนึ่งได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ ID 9 เปิดได้มาเดี๋ยวมาดูกันเอาพื้นฐานก่อนนะคือรีวิวผมต้องบอกก่อนนะครับคือรีวิวเนี่ยผมก็จะไล่ระดับไปเพราะว่าผู้เล่นใหม่ก็จะเยอะก็จะให้ดูว่าแบบเฮ้ย Ranger ตัวที่มันดูจะเก่งๆเนี่ยใส่เกียร์พื้นฐาน มันใช้งานเป็นไงบ้างครับคือผมก็จะดูทรงก่อนนะถ้าทรงมันดูเป็นทรงโหดนะผมก็จะทดสอบมันหนักๆนิดนึงว่าถ้าไปเจอตัวแบบ9ดาว max hyper max ไปจัด9ดาว max เลยเจอเกียร์ตึงๆเลยนะครับดูไปเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเก่งเกินเบอร์ไหมถ้ามันเก่งเกินเบอร์โอ้โหสบายเลยเล่นได้ทุกลีกนะครับซึ่งถ้าสมมติไม่ไหวก็ไปดูรายละเอียดนะว่าแบบเฮ้ยเกียร์ไม่พร้อมหรือเปล่าศัตรูโหดไปไหมนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะผมว่ามันก็มีผลนะหมุนเวียนเนี่ยผมไม่ค่อยอยากรีวิวเท่าไหร่นะครับค่อนข้างจะมีปัญหาเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้ผมมองว่าใช้ได้ทุกลีกตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำเลยว่าควรจะต้องมีเพราะว่าทดสอบเบื้องต้นใน ID ของทางบ้านเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันเก่งนะอันนี้เพิ่งรีวิวนะของตัวเองดูบ้างครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ รูเดียสนะเป็นไหวพริบไม้นะครับตัวเลขพลังเวทโจมตีค่อนข้างสูงนะแต่ผมทดสอบดูบางๆแล้วเนี่ยผมว่า มันหนักแหละนะมันหนักแต่ว่าเหมือนมันน่าจะหนักได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมใส่เกียร์ผิดนะผมนึกว่ามันเป็นว่องไวผมเอากระทาคริสต์มาสมาใส่นะครับแล้วก็ช่องกลางเนี่ยเป็นอัปเกรดธาตุปรากฏว่าเฮ้ยแรงใช้ได้คือมันดูสับสนยังไงไม่รู้ว่าคือผมว่ามันแรงแต่ว่ามันมีความแรงแปลกๆที่มันเหมือนแบบเอ้ยบางทีก็แรงนะบางทีก็แบบน่าจะแรงได้มากกว่านี้ไหมเพราะว่าเนี่ยตัวเลขพลังเวทโจมตีค่อนข้างจะสูงนะส่วนพลังชีวิตก็ประมาณหนึ่งนะตำแหน่งยิงได้อยู่นะครับก็ยืนจุด330นะครับเคลื่อนที่77ก็ ค่อนข้างไปทางช้า อาจจะไม่ค่อยดีตรงเรื่องการเคลื่อนที่นะครับ cooldown Ranger ปกติครับ Ultra 9 Hyper 13 Max หารครึ่งนะครับแร่ธาตุเดือนนี้จะสบายสบายอยู่เพราะว่า buff รถแรกของเดือนนะใส่เกียร์รถแรกสักชิ้นหนึ่งนะก็พอได้นะครับถือว่าแร่ไม่ค่อยได้สูงมากสูงแหละแต่ก็ไม่ได้สูงมากเทียบกับซิลฟี่ใช้แร่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ skill หนึ่งนะ buff หน้าป้อมนะครับก็ อมตะกับเกราะเลือดก็ถือว่าเป็น buff พื้นฐานที่พอใช้ได้นะครับ buff กว้าง330จุด cooldown skill 11 วิคือตัวเนี้ย ข้อเสียมีนะคือ buff ถี่ไปหน่อยยิ่งทีมมีตัว reset นะครับ buff ค่อนข้างถี่เหมือนกันนะส่วน skill หลักที่เราต้องการครับ damage ทะลุยกเลิกผลลัพธ์ buff แล้วก็ใบเรียกได้ว่าพร้อมเพียงนะครับครบเซตครบชุดเลยนะ damage ทะลุป่วนนะครับ skill กว้าง330จุดมีการข้ามข้ามก็คือข้ามนะอัลกอริทึมข้ามอยู่ที่ว่าเกมจะเขียนแบบไหนบางตัวจมูกชนกันไม่ข้ามก็คือไม่ข้ามครับซึ่งตัวนี้ข้ามนะแล้วบางจังหวะมีข้าม2ให้เห็นก็จะหวังผลได้นะครับ cooldown skill 8 วินะครับส่วนความสามารถ hyper แน่นอนครับหยุด5วินาทีครับ rate ติดมัน90 เปอร์เป็นกลุ่มความสามารถที่ดีอยู่แล้วติดโหดอยู่แล้วนะครับส่วนเกมตั้งรับเน้นย้ำอีกครั้งนะคือด้วยความที่ว่าตัวใหม่มันมีความสามารถเนี้ยเดี๋ยวพอไปดู replay ก็จะทยอยถามอีกซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทยอยถามมาเรื่อยๆนะมันเป็น bug replay รอเกมแก้เอาเป็นว่ารอเกมแก้นะครับใช้จริงติดมันทั้งทีมครับความสามารถอันเนี้ยเมื่อเราปล่อยตัวมามันจะยิงไปที่ตัวที่ปล่อยนะครับมันจะไม่เหมือนเพิ่มแร่นะเพิ่มแร่คือมันจะยิงไปหมดทุกตัวเลยนะครับตัวที่ไม่ปล่อยมันก็ยิงไปหมดเลยนะซึ่งอันนี้สมมุติเราปล่อยตัว10ตัวนะ ผมโดนหยุด10ตัวบ่อยมากๆนะครับถ้าเจอทีมตึงๆหน่อยนะซึ่งตัวนี้นะครับก็ติดดีนะครับส่วนการใส่เกียร์เป็นตัว damage ครับอันนี้ผมทดสอบเกียร์ฟรีไม่มีโดนนะให้ดูกันนะชัดนะว่าไอการใช้งานตัวนี้มันเป็นเบอร์ไหนส่วนชิ้นนี้ถ้าผ่าน9ปีครึ่งผมจัดอัปเกรดธาตุหนักๆเลยนะครับก็เป็น damage จากเกียร์ฟรี1จุดนะแล้วก็เสริมด้วยอัปเกรดธาตุนะครับ อีกทีนึงก็ประมาณนี้นะดูการใส่เกียร์ภาพรวมนะ หลบ skill ตั้ง skill พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือตอนนี้ผมไม่ได้ใส่เกียร์พลังเวทโจมตีเลยอ่ะเป็นอัปเกรดธาตุล้วนๆน่ะ ผมว่ามันหนักใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ นะครับยิ่งถ้าไปเจอตัวที่เราชนะธาตุเนี่ยโอ้ยผมว่ามันได้เลยอ่ะถ้าเป็นลีกเริ่มต้นนะผมว่า damage มันค่อนข้างจะดูหนักนะครับทุกนี้ bug เยอะนะนู่นนี่นั่นครับเซิร์ฟมันไม่เสถียร ผมไม่รู้ว่าเกมแก้ไขอะไรกันตอนไหนนะรอดูแล้วกันครับหลายอย่างตอนนี้นะ bug เบิกไม่เสถียรเน่าครับเจอปัญหาอะไรก็แจ้งตัวเกมกันไปก่อน แจ้งไปเยอะครับเดี๋ยวเขาก็จัดการให้เองนะ Buff นะครับบางคนไม่ชอบเอฟเฟกต์ดูไม่อลังการครับbuff ครับ buff ทีนะส่วน damage skill เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าไล่เวทช้านะครับอันนี้มีผลชัดเจนนะ เดี๋ยวดูตัวที่2นะ พี่ตีธรรมดาอย่างเดียว เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ขอใหม่อีกหนึ่งรอบ เฮ้ยอัตราการออกคืออัตราการออก skill มันจะสำคัญตรงนี้นะว่าถึงเวลาออก skill แล้วมันแป๊กเนี่ยมันก็จะนับ cooldown skill ใหม่นะครับฉะนั้นเนี่ยอัตราการออก skill สำคัญแต่ผมก็ใส่นะไม่ใช่ว่าไม่ใส่นะมาเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงครับ ต้อง buff 2ทีนะคือ Ranger นะครับ ติด buff เยอะไปหน่อยนะ damage skill ดูนะครับว่ากว่านะครับอาวุธบนหัวมันจะยิงลงไปเนี่ยใช้เวลาอันนี้ผมใช้คำว่ามีผลนะมีผลชัดเจนครับ นะส่วน damage เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับว่า ก็โอเคผมว่าโอเคไม่ได้ถึงขั้นหนัก over มากนะครับแต่ก็ไม่ได้เบานะผมว่าตัวนี้หนักพอสมควรนะครับนี่คือขนาดใส่เกียร์พื้นฐานนะจริงๆอัปเกรดธาตุกับข้าวอย่างเงี้ยบางตัวคือมันตีบอสแตกเลยในดอกเดียวนะแต่นี้โอเคตีได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ นะไปหวังผลชนะธาตุใน PVP เอาแล้วกันนะเดี๋ยวดูกันนะครับในด่านนี้อาจจะดูเรื่องของการข้ามนะเอากอทึมครับข้ามคือข้ามจบเลยจะข้ามเล็กข้ามน้อยก็คือข้ามครับ ถ้าอย่างนี้น่าจะตาม เล็มไม้แล้วครับ ทำไมเพื่อนส่งมาเยอะเหลือเกินครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยไม่มีอัลกอริทึมการข้ามนะครับ ลิ้นพันกันก็ไม่ข้ามนะครับ มันต้องตามนั้นนะแต่ตัวนี้คือโดนประชิดแน่นอนครับมันจะมีจังหวะข้าม2นะครับให้เห็นอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้ map นะครับ หมุนเวียนค่อนข้างจะแคบอยู่ก็จะหวังผลได้ดีนะนะครับ buff ที่ไปหน่อยตัวแรกออกมายิงเลยยิงตัวแรกครับ ยิงข้ามไปนิดนึงครับอย่างที่บอกอัลกอริทึมมันตาม step นะ เพื่อนใจดีปล่อยตัวมาเยอะเหลือเกินครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ดูเดียสอันนี้เห็นนะอันนี้เมื่อกี้เป็นของดูเดียสนะ อันนี้นะครับเป็นหอกแหลมโอ้นี่เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าข้ามนะครับมีจังหวะข้ามค่อนข้างจะลึกประชิดก็คือประชิดก็คือยังไงก็ได้ครับข้ามก็คือข้ามนะครับเพราะว่า Ranger เนี่ยพอปล่อยมาจริงๆเนี่ยมันต้องมีจังหวะบ้างนะครับพอโดนประชิดแล้วข้ามไปยิงโน่นยิงนี่นะนี่ถือว่าผมว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ ทดสอบกับ Ranger นะครับ ตัวแรกที่ทดสอบผมจัดเรมนะครับ ผมจัดเรม9ดาว max นะครับเกียร์เป็นเกียร์ที่ PVP นะครับเดี๋ยวให้ดูนะคือในคลิปซิลฟี่เนี่ย มีคนเถียงเยอะเหลือเกินนะครับคือในคลิปซิลฟี่เนี่ยซิลฟี่มันเป็นน้ำนะครับไปตีเมกูมินเนี่ยแม้ว่าเมกูมินเป็น9ดาว max นะครับแล้วก็ใส่เกียร์ตึงๆนะแต่มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับโอเคละหยุด5วิธีก็คือหยุด5วิธีแต่เรื่องของการชนะธาตุมันมีผลค่อนข้างจะร้ายแรงนะครับมันไม่ควรจะเป็นอย่างในคลิปผมเลยบอกว่าเมกูมินเนี่ยมันเป็นตัวติด bug นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวดูนะ ไอ้แต่ไม่รู้เดี๋ยวก่อน <laughs> อย่าเพิ่งออกตัวแรงเพื่อนใจเย็นตีก่อนเพื่อนมาครับตามหลักควรจะต้องชนะกันอย่างง่ายดายนะครับยิ่งถ้ามันเป็นตัวเก่งเป็นตัว damage คาดหวังนะครับน่าจะต้องหวังผลได้เยอะอันนี้ตายครับอันตายครับโอ้โหนี่เป็นไง buff น้ำด้วยนะชนเสาไม่มีปัญหาครับ อันนี้โดนตีธรรมดาก็แตกนะครับซึ่งตามปกติเนี่ยไหวพริบเนี่ยเขาจะอ่อนไหวต่อว่องไวพอสมควรครับ อันนี้เป็นว่องโอ้โหอันนี้คือไม่ต้องสืบเลยนะครับ ตามหลักควรจะเป็นแบบนี้ แบบเนี้ยเราทำให้ดูว่าเฮ้ยเราใช้ Hyper Max นะเกียร์ธรรมดานะนะครับโดนก็ถือว่าแม่นอยู่เหมือนกันนะถือว่าแม่นใช้ได้ครับเนี่ยแบบนี้ทำให้ดูว่าเฮ้ยคุณเป็น ID ตั้งใหม่คุณเป็น ID ที่แบบเพิ่งปั้นขึ้นมาได้ตัวนี้มาสมมุติไปเจอเรมโหดๆเจอน้ำโหดๆเดี๋ยวผมดูก่อน ID นี้ผมมีน้ำที่มันโหดกว่าตัวเรมไหมนะครับ ไม่มีครับ โอเคบททดสอบที่2ครับนะครับตัด damage ก็ต้องมีตัวนี้มาทดสอบนะครับเดี๋ยวมาวัดดูกันนะครับว่า damage ของใครจะ ตึงกว่ากันครับอันนี้ตัดของแข็งนะแน่นอนครับบาวล็อกทดสอบกับ ID หลักผมต้องทดสอบกับบาวล็อกนะครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยโอ้โหชื่อ <laughs> เห็นชื่อเอาอีกแล้วครับ หมุนครับหมุนเหลือเกินครับมาเจอบาวล็อก9ดาว max เกียร์สุดตึงครับผมว่าไม่น่าจะไหวนะเพราะว่าทางตัวรูเดียสเนี่ยเอาตรงๆมันก็เป็นตัวเชิงที่ หวังผลทาง damage อยู่เหมือนกันนะ หวังว่าเราจะติดใบใส่เขาบ้างนะครับ โอ้ไม่เข้าครับโอ้โหแล้วโดนเขายิงเข้าเรียกได้ว่า ถ้าสมมติต้องเจอ Ranger ที่มันตึงระดับเนี้ยต้องไปยกระดับด้วยเกียร์ อันนี้เห็นแล้วนะ ยิงเข้าพลาดยกแผงเลยครับ ส่วนเขายิงเราเกลี้ยงเลยครับ แบบนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะว่า ถ้าต้องการให้ Ranger มันถึกขึ้นมันแข็งขึ้นมันแม่นขึ้นนะต้องยกระดับด้วยเกียร์และเกียร์ประมาณนี้คือเรียกได้ว่าถ้าไปเจอล็อกเจอตัวโหดๆประมาณนี้อันนี้ถือว่า ไม่ได้นะครับ ทดสอบเอาธาตุเสมอดีกว่า เดี๋ยวจะจัดขบวนการไม้มาทดสอบนะครับตัวต่อมาครับเจอกับเอมิเรียนะครับ ไอตัวนี้ผมก็ยังไม่ move on สักทีนะ นะครับอย่าโทษเขาที่ไม่กลับมานะโทษตัวเองดีกว่าที่ยังไม่ลืมนะครับ คือพอมาทำ9ดาว max แล้วว่าผมไม่อยากเอาออกจากทีมนะบางคนเอาออกไปแล้วนะครับคือผมว่าบางคนเอาออกไปกันหมดแล้วล่ะแต่ว่าพอทำเป็น9ดาว max นะผมไม่ค่อยอยากเอาออกเท่าไหร่นะ โอ้โห ก็ดูดิ คือแล้วตัวเอมิเลียน่ะเขาความสามารถ hyper เขา stun ว่องไวไงพอมาเป็นไหวพริบแบบนี้สู้ไม่ได้เลยครับแล้วดูนะ นี่อันนี้คือให้เห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยพอเจอเวทแบบสูสีสูสีนะโอ้จริงๆไอตัวนั้นมัน9ดาว max นะจะใช้สูสีก็ไม่ได้นะครับ เจอเวทแบบนี้เราหลบได้นะครับนี่คือด้วยเกียร์ประมาณนี้นะส่วนความแม่นเดี๋ยวให้ได้ยิงสักทีสิมันไม่ได้ง้างเลยครับตีธรรมดาอย่างเดียวเลยครับ ตีธรรมดาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวให้เขาได้โอกาสได้ซัด damage skill ก่อน เดี๋ยวผมช่วยเขานิดนึงนะ เพราะว่า damage skill เขาช้านะคืออย่างที่บอกมีผลครับโอ้โหแล้วเสาทำให้เดินช้าด้วย ช่วยแล้วก็ไม่รุ่ง แต่เมื่อกี้ดอกแรกเห็นนะ ว่าแบบเฮ้ยถ้าได้ยิงปุ๊บนี่ อย่างแม่นเลยครับ เดี๋ยวขอทีเดียวขอให้เห็นก่อนเราสักทีเดียวพอ เอาให้แบบได้ซัด damage skill ให้แบบได้เห็นสักทีหนึ่งนะมาเดี๋ยวดูกันครับ โอเคขอสักทีหนึ่งให้ได้เห็นไหม ยากเลยครับ อันเนี้ยผมก็ยังใช้อยู่นะเอมิเลียนะครับ โอเคประมาณนี้แต่เมื่อกี้ได้เห็นแล้วนะว่าถ้าเขาได้ซัดเข้านะถือว่าเข้านะ นะครับเข้าดีด้วยแต่เมื่อกี้คือมันปล่อยตัวออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวตีอีกทีนึงว่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึงนะ เดี๋ยวจะข้องใจกันนะครับ ว่ามันยิงเข้าจริงๆนะแบบไม่ต้องใส่เกียร์โดนแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าไม่ใส่เกียร์โดนแน่นอนได้อยู่ได้อยู่ครับเพื่อน บางคนบอกได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ เนี่ยมันติดตรงไอ้เสาเดินช้าเนี่ยแหละนะคือเดิมตัวมันเดินช้าด้วยอยู่แล้วนะครับ นี่โอเคเคลียร์ใจนะครับว่าขอให้ได้ง้างหน่อยแต่อย่างที่บอกว่ามันมีข้อเสียคือถ้าไล่เวทมันช้านะครับแล้วก็เสามันยิ่งทำให้เดินช้าเข้าไปอีกนะอันนี้คือเรียกได้ว่าค่อนข้างมีผลนะครับ โอเคนะอันนี้ถือว่าเคลียร์ใจนะเคลียร์ใจกับตัวเองด้วยครับ ว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันคือใช้ดีหรือไม่ดีประมาณนี้ โอ้ยแต่ถือว่ายืนคุยกันนานนะ ส่วนเอมิเลียผมก็ไม่รู้ครับเมื่อไหร่จะตัดใจจากเขาได้สักทีหนึ่งนะ มาครับตัวต่อมาอันนี้ไมกี้ถือว่าเป็น เวทที่น่าจะสูสีเพราะว่าเป็น9ดาวเวล160นะครับ ทางนั้นอาจจะปล่อยตัวช้ากว่าเรานิดนึงหรือไม่ก็พอๆกันนะเพราะว่าเกียร์ก็มีเกียร์ปล่อยตัวว่าเฮ้ยปล่อยเขาปล่อยทำไมปล่อยไวกว่าเราอีกวะ คู่นี้มาดูกันนะครับอย่างตัวไมกี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่มันใช้งานภาพรวมนะคือ damage ไม่ได้จัดนะครับ damage ไมกี้ไม่จัดเลยนะครับแต่ว่าเขามี reset skill ครับกับหยุด5วินาที ซึ่งก็ติดเหมือนกันเนี่ยมั้ยเขาปล่อยตัวมาเราก็ติดแต่เราปล่อยตัวมาเขาก็ติดเหมือนกันนะ นี่ไม่ปล่อยตัวแล้ว คือติดเหมือนกันนะหยุด5นะครับผมบอกเลยนะครับถ้าได้ปล่อยตัวมาติดอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่จะติดใช้คำนี้ดีกว่าเดี๋ยวรอเขาปล่อยตัวมาสักนิดนึงนะไม่ได้ปล่อยตัวเลยเพื่อน ไม่ติดด้วยเดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งสิ ปล่อยมาอีกตัวหนึ่งสิ จะทันได้เห็นไหมนะครับ ไหวพริบตีป้อม PVP อันนี้ติดนะครับไหวพริบตีป้อม PVP ไม่เท่าว่องไวว่องไวจะเป็นอันดับหนึ่งรองมาจะเป็นพลังครับไหวพริบจะเป็นหลังสุดนะครับแต่ถ้าไปตีเสาเสาด่านวิ่งนะครับ stage อะไรพวกนี้นะครับไหวพริบจะตีแรงที่สุดรองลงมาจะเป็นว่องไวแล้วก็เป็นพลังหลังสุดนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เขาเปลี่ยนมาเป็นปีแล้วนะ โอเคอันนี้เห็นชัดเจนนะเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งต้องทดสอบ พี่ย่ำกระหม่อมครับเพราะมีคนถามว่าโดน nerf เยอะหรือเปล่าพี่ตัวย่ำกระหม่อมผมมองว่ามันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะยิ่งถ้าเป็นลีก ทั่วๆไปนะ อย่าง ID หลักผมอยู่มาร์ท3มาร์ท2เงี้ยผมก็ใช้ครับก็คือได้ว่ายังใช้ดีอยู่นะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ดีนะ แล้วคืออย่างที่บอกไม่อยากให้มองบน top มากเพราะว่า คือ Ranger เยอะมากจริงอ่ะมันก็ต้องมีผลนะแบบไอ้ Ranger ตัวไหน เก่งลดลงมามีปัญหาก็ต้องโดนออกครับเดี๋ยวให้ดูนะหยุด5วินาทีครับ เราให้เริ่มเกมผ่านไป10วิก่อนนะครับเริ่มติดแล้วเห็นไหม เนี่ยตามนั้นนะครับ คือ Ranger อ่ะมันก็คงจะไม่คงกระพันไปตลอดแหละแต่ว่ามันก็ยืนระยะมาได้เป็นปีนะส่วนใหญ่ collabo เก่งๆก็เป็นแบบนี้นะคือแบบเอาแบบเก่งยาวๆอ่ะเป็นปีอยู่เหมือนกันนะ นะครับคือ Ranger ข้ามเดือนมันต้องโดน nerf ตามปกติอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่า nerf ไปแล้วเนี่ยมันจะยังดีกว่าชาวบ้านเขาอยู่ไหมดูครับก็ยังติดหยุดเหมือนเดิมนะก็ยังย่ำกระหม่อมอยู่นะ แต่ว่ารูเดสคุยได้ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะรูป skill ใบอันนี้ป่ะ มันเป็นรูปอะไรอ่ะ มาบอกหน่อยนะ skill ใบนะครับเป็นรูปอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันใบ้นานนะผมว่ามันใบ้ค่อนข้างจะนานครับเดี๋ยวแถม รีวิวแถมนะครับ เอาตัวไหนก่อนเอาตัวนี้ก่อน เนื่องจากว่า ทดสอบดูเผื่อมันมีอะไรแผลงๆอีกนะเราไม่สามารถรู้ได้นะครับทดสอบกับตัวของเมกุมินนะครับ คือถ้าแบบเนี้ย ตัวรูเดียสไม่ควรจะสู้ได้เลย เพราะว่ามันตัวติดบั๊กนะครับแล้วก็แพ้ธาตุเขาด้วยนะตามหลักการมันควรจะเป็นแบบนี้ ไปครับ น่าจะต้องแบบโดนสะกิดก็ตายอ่ะเพราะว่า9ดาว max ใส่เกียร์ก็ถือว่าก็ตึงในทาง damage นะคือผมจัดมา damage ตึงๆนะครับหยุด5วินาทีไม่ต้องพูดถึงนะ นะครับ นี่ตามหลักการควรจะเป็นแบบนี้แล้วควรจะต้องโดนหยุด5วินาทีตึงๆด้วย ตามนี้เลยครับจริงๆควรจะต้องเป็นตามนี้แหละมันถึงจะแบบ ไม่ผิดปกตินะแต่ว่าเอาซิลฟี่ไปตีนะอันนั้นน่ะผิดปกตินะครับซึ่งอันนี้ผมทดสอบดูแล้วนะนะครับเดี๋ยวบางคนแบบบอกว่าโหทำไมทดสอบกับตัวยากจังครับจะได้รู้นะครับว่าแบบไอ้ Ranger มันแบบใช้ดีขนาดไหนอ่ะตัวนี้ตัวแถมอีกตัวนึงซึ่งมีคนถามเยอะนะครับว่าข้ามเดือนไปแล้ว เป็นยังไงครับก็คือตัวของ Sally Idol นะพูดเหมือนเดิมครับว่ามันควรจะเก่งได้มากกว่านี้ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะ แต่ว่ามันควรจะเก่งได้มากกว่านี้นะครับคือมันเป็นตัวที่เอามาเด่น damage แต่ว่า ก็ไม่ได้ damage กระจุยกระจายนะครับ คือมันมาตรฐานไปหน่อยอ่ะผมใช้คำนี้นะ นะผมก็มีสลับเอาเข้าออกอยู่แล้วตอนนี้ด้วยความที่ว่าความสามารถ9ดาวผมไม่ได้หยุด5นะครับคือถ้าเกิดได้หยุด5เนี่ยมันก็โอเคไงได้เป็น combo ไปนะครับพอไม่ได้เป็นหยุด5เนี่ยผมว่าการใช้งานมันก็จะระดับหนึ่ง คือไม่กากนะผมก็ยังมองเหมือนเดิมไม่กากนะครับ แต่ว่ามันเก่งควรจะเก่งได้มากกว่านี้นะแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ ซื้อเหมือนเดิมนะนี่ว่องไวนะครับยิงกับไหวพริบควรจะเป็นประมาณนั้นนะ และนี่เป็นการใส่เกียร์ที่ ไม่มีโดนแน่นอนต้องอย่าลืมนะผมไม่ได้ใส่เกียร์โดนแน่นอนนะ ให้ดูประมาณนี้โอ้โหไปประมาณนี้รูเดียส เอาอยู่นะเพราะว่าหยุด5นะครับอย่างที่บอกครับหยุด5ค่อนข้างจะมีผลเยอะนะครับลองเล่นกันเป็นทีมดูนะครับ โอ้โหแบบนี้น้ำเพียบเลย แบบนี้น่าจะเคลียร์ใจ เดี๋ยวพี่ใจเย็นตัวเดียวก็เกินนะครับ ไปครับ ดูกันครับแบบนี้ถ้าน้ำไม่ควรจะยืนได้ครับ น้ำทั้งหลายขอน้อมถวาย damage รูเดียส แต่ว่าข้อเสียคือถ้า damage มันช้าแล้วนี่ตายหมด เราดูง่ายนะเราดูง่ายเพราะว่า skill มันแบก หอกอะไรสักอย่างอยู่บนหัวนะ พอมันเหวี่ยงไปปุ๊บนี่อีกทีครับเหวี่ยงไปทีหายหมด ฉะนั้น damage หวังผลได้จริงๆนะใช้คำว่า damage หวังผลได้เลยนะครับ ในการที่จะ ไปจัดการธาตุน้ำ แล้วก็แม่นนะ เอาตรงๆแม่นนะ แม่นตรง damage ด้วยครับคือ skill ที่มันพ่วงใบเนี่ยผมต้องบอกก่อนพ่วงป่วนนะต้องใช้คำนี้ skill ที่มันพ่วงป่วนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแม่นอยู่แล้วนะ นะครับอย่างแบบเมลิโอดัสพวกนี้มันแม่นทุกธาตุนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะไปแม่นตรง skill ป่วนนะตรง damage บางทีก็ไม่เข้านะแต่นี้คือเรียกได้ว่าไปตีน้ำเนี่ย เห็นผลโคตรเลยเมื่อกี้ตีไม้ก็เห็นผลนะดูนะว่าเกียร์แค่นี้นะครับ ใครไม่มีเกียร์โหดๆลองไปดูนะครับ เดี๋ยวลองดูซิลฟี่ นะครับโอ้ดาวินชีไม่น่าจะยืนได้อยู่แล้วนะ โอ้ ID นี้มัน ไฟเพียบเลยขอหนีก่อนทีมผมไม่มีน้ำเลยนะ ลองตีกับทีมนี้โอ้โหอันนี้คือผมว่าปล่อย2ตัวเดี๋ยวผมปล่อย2ตัวดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยแค่ มา2ตัวนี้พอ3ตัวแถมหน่อยให้ข้างหน้ามันยืนครับข้างหลังเนี่ย damage ตัวเดียวครับดูครับ ว่ามันจะจัดการได้ไหมนี่ตามนี้ครับตัวกากาก กลางๆครับ ธาตุน้ำด้วยครับ รูเดียสตัวเดียวเอาอยู่ครับ นี่คือน่าจะแบบว่าปรับทีมมาตกชั้นหรือเปล่า ประมาณนี้ โอเคนะครับคลิปนี้บททดสอบก็ถือว่าชัดเจนนะว่าแบบเฮ้ยรูเดียสใช้ได้ดีจริงๆนะครับทางที่เกียร์ก็ไม่ได้โดนแน่นอนเกียร์ก็ไม่ได้ตึงจัดนะครับก็ได้ว่า ตีน้ำตีไม้แม่นอยู่ ตีไฟก็จะแบบไปพึ่งแค่ skill ใบแล้วกันนะ นะครับคือผมเอามาเน้น damage ให้ดูนะครับว่าแบบเฮ้ย ใช้ได้นะ ถือว่าเป็นตัวที่ตอนนี้คือเรียกว่าเก่งผมใช้คำว่าเก่งเลยนะตอนนี้นะครับส่วนท็อปตอนนั้นก็ลองไปดูแล้วกันนะว่ามีใครใช้กันบ้างนะครับคือหยุด5วิธีมันติดตึงอยู่แล้วครับซิลฟี่เดี๋ยวไว้ค่อยมารีวิวเพิ่มเติมกันอีกทีนึงนะว่าแบบเมื่อ ใส่เกียร์ดีๆนะครับทีมรอบข้างดีๆนะครับการใช้งานซิลฟี่จะเป็นไงบ้างหรือตัวเกมจะแบบแอบบงแอบ buff ไหมให้มันเก่งมากขึ้นไหมครับแต่ว่ารูเดียสคือชัดเจนแล้วนะครับว่าภาพรวมค่อนข้างจะใช้ดีมากจริงๆนะเกียร์แค่นี้นะก็เรียกได้ว่าเล่นได้แบบนี้ผมก็จะไม่ปรับเกียร์แล้ว เพราะว่าตัวเอมิเลียเนี่ยผมใช้เกียร์นี้อยู่ตอนแรกกะว่าจะเอาเกียร์ชิ้นนี้มาใส่ให้กับรูเดียสแต่แบบนี้คงใช้ไปก่อนแต่ว่าลีกนะระดับลีกนะถ้าอยู่ในลีกที่ตึงๆแน่นอนครับเกียร์ก็ต้องใช้เกียร์ที่โหดขึ้นนะครับ Ranger ก็จะต้องใช้9ดาวนะครับซึ่งตัวรูเดียสเนี่ยเบื้องต้นนะตอนที่ผมใช้9ดาวเวล160ของทางบ้านเนี่ยผมว่ามันเจ๋งนะได้ฟื้นพลังครับขึ้นมาซัด damage ต่อนะครับหรือต่อต้าน item นะยังไงก็ได้นะตัวนี้ก็ถือว่าทำ9ดาวก็ได้อยู่นะนะแต่ว่าก็มีเกียร์ support เหมือนเดิมนะก็จะดีกว่านะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ใครมีอยู่ใครใช้อยู่มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่าใช้งานกันเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวซิลฟี่รอดูนะรอดูรีวิวครับส่วนรูเดียสเดี๋ยวก็จะยกระดับไปเรื่อยๆนะครับว่าใส่เกียร์โหดๆทำเป็น9ดาวทำเป็น9ดาว max เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบใน ลีกที่มันสูงขึ้น ID ที่มันอยู่ในลีกสูงขึ้นนั้นเป็น ID หลักเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าจะเก่งแค่ไหนนะครับทิ้งท้ายกันด้วยร้านซื้อขาย ID เกม Ranger ร้านนี้นะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องได้ถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับอยากซื้อ ID ID สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยครับเลือกเลยครับโคโรโบที่ชอบสั่งไม่ที่ใช่เกียร์โดนแน่นอนครับจะขาย ID ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ID สวยสะอาดราคาร้อนบุกหลายนะครับทักแชทไปขาย ไปซื้อไปขายได้เลยนะที่เพจ Taro Ranger ครับส่วนกลุ่มพูดคุยเกม Ranger by Taro Ranger ใครสนใจเข้ากลุ่มนะก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะเพจ Taro Ranger ครับจะซื้อขาย ID นะต้องนึกถึง Taro Ranger ครับเข้ากลุ่มนะก็ไปพูดคุยนะครับเกม Ranger นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ